สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาเดินกันที่ตลาดtsukijiโตเกียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นร้านขายของแห้ง เขามีให้เราชิมด้วย ก็คล้ายๆบ้านเราอยู่เนาะ มันคืออะไรอ่ะพี่ brown sugar กุ้ง ไม่ใช่กุ้งค่ะนั่นเป็นถั่วป่ะคะ มันเขียนว่า bean แล้วก็มี spicy shrimp
อันนี้เผ็ด
เผ็ด spicy ก็เผ็ด เขากินเป็น snack เหรอ
ถ้ากินแล้วจะเผ็ดเลยค่ะ
อือหือเหนียวเหนียว ไปเดี๋ยวเราก็ออกทางนี้ นี่บรรยากาศนะคะ นี่เขาขายอะไรคะ ขายข้าว วากิว ขอโทษค่ะ นี่ขายเนื้อ กุ้งเมื่อกี้อร่อยอ่ะ แม่ไปซื้อกุ้งดีกว่า อร่อยอ่ะ ที่เป็นเผ็ดๆอ่ะ เป็นร้านอะไรนะ เมื่อกี้เราไปซื้อที่เราชิมไว้เมื่อกี้นะคะ ซื้อมาหลายห่อเลย ห่อหนึ่งประมาณ500 เยนก็ประมาณ50กว่าบาทเนาะ เอ้ยไม่50สิ100กว่าบาท
อันนี้ไข่เม่น
อันนี้เป็นหอยเม่นแล้วก็เป็นอะไรอะมิโซะปลาอะไรก็ไม่รู้อะพี่ให้พ่อใช้ Google Translate ให้ เขามีของกินทุกถนนเลยอะเนาะนี่จะเป็น 1,000 discount ลดให้ 1,000 เยนด้วย ใจดีจัง จะเป็นร้าน นี่ไงข้าวปลาไหลย่างพ่อกินไหม ข้าวหน้าปลาไหล ได้ เดี๋ยววันนี้พี่บอยจะต้องได้กิน อันนี้หรือเปล่าพี่บอยที่เป็นร้านซูชิที่พี่บอยบอกว่าเขาก็ต่อแถวกินกันอ่ะ คุณลุงคนนั้นอ่ะ ใช่ไหมคะ ใช่คุณลุงคนนี้ปะคะ ชั้น2คนเยอะเลย นี่ก็จะมีของฝากกระจุกกระจิก น่ารัก นี่เขาทำอะไรกันอะมัทชาสแตน ร้านขายชาเขียว นี่ไงพี่บอยชาเขียว นี่คุณลุง อ๋อ ร้านนี้จริงๆด้วยพี่บอยที่เขาต้องมาต่อคิวกันอะมีร้านขายมีดด้วยนะคะ มาญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ขึ้นชื่อเขาเลยนะมีดเนี่ย ดูราคาใช่อันนึงก็ประมาณ 2,000 โอ้เห็นแล้วก็เสียววาบเลย อาริกาโตค่ะอันนี้ Japanese traditional ดูราคาประมาณ เราเลือกมากินร้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะดูมีที่นั่งด้วย มาเดี๋ยวไปเลือกกันข้างใน สวัสดีค่ะ นี่จานแรกของเรานะคะ เป็นอุนางิกับไข่ปลาแซลมอนนะคะ อันนี้ราคา 2,500 เยน ขนาดก็จุ๋มจิ๋ม
ขอลองชิมได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะได้
นี่ค่ะแม่
จะชิมให้เพื่อนๆดู นี่ดูไข่ โอ
แต่ตัวอะไรก็ว้าว
้ สดมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แต่ทั้งหมดเลยไข่ปลาเขา แม่สั่งข้าวหมูคืออะไร
เยี่ยมเลย ลองชิมดูเอาเท่านี้ โอเค
ปูม้า
ซีฟู้ดของพวกเรานะคะ อันนี้เป็นขาปู จานละ 2,000 เยน อันนี้จานละ 1,000 เยน อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้แพง 2,000 แต่มันมาจุ๋มจิ๋มมันน้อยอ่ะ
คุณแม่อยากลองชิมเดี๋ยวหนูป้อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นปลาไหลย่างที่บอยอยากกิน
เรากินไปแล้ว
อร่อยไหมคะ มันหวานหวานเนาะ นี่คือกุ้ง บ้านเรามีกุ้งแม่น้ำเขาก็มีกุ้งลายเสือย่างอย่างนี้นะ สู้ค่ะสู้ น่ากินมาก หมดแล้ว อันนี้คือกุ้งนะคะ อร่อยหอม นี่คือขาปูนะคะ ที่เราสั่งมาเมื่อกี้
ขอกินขาปูอีกได้ไหม
อร่อย อร่อย นี่เอานี้
อร่อยมากเลยนะ
อันนี้ทาโกะ เขาจะราดซอส ซอสเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆซอส ซอสที่น้องทับทิมชอบกิน เรียกว่าซอสอะไรนะ
เรียก
เทอริยากิ ซอสเทอริยากิ แต่เขาย่างแบบกำลังดีไม่เหนียวอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะกินกุ้ง อันนี้คือเนื้อกุ้ง กุ้งลายเสือเลยนะ เนื้อมันหวานมากเลยอ่ะ หวานอร่อยมาก พี่ลองกิน อร่อยมาก เอาไหมคะทับทิมกุ้ง หวาน อันนี้จะเป็น อันนี้ที่พี่บอยบอกว่า โกรธ มันเล็กมากเลยอะ จุ๋มจิ๋ม มีเนื้อปูให้ดูด้วย
อย่าเดี๋ยวเลิกโทรศัพท์นะ
แต่มันเค็มอ่ะ ลองชิมได้นะลูก อันนี้มันสุกแล้ว กินได้เลย
พ่อหนูไม่เอาแล้ว
เราก็กินข้าว
หนูไม่เอาแล้ว
หน้าไข่ของเรา ไข่สดมากหวาน ร้านที่เรามากินคือร้านนี้นะคะ แต่ว่าพอเราทานเสร็จอ่ะ มัน2 โมงกว่าๆเขาบอกว่าปิดหมดแล้ว โชคดีมากเลยอ่ะที่เราได้กินนะ นี่ก็เป็นบริเวณตลาดรอบๆ ก็ยังมีขนมมีอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะ ไปซื้อขนมกันไหมลูก ไป นี่คน พอประมาณนะคะ มีตอกซอกซอยเยอะเลย นี่ก็เป็นร้าน ตรงนี้ก็เป็นซอยเดินเข้าไปได้เหมือนกัน นี่เป็นร้านไอติม นี่เป็นร้านไข่หวานนะคะ เป็นไข่หวานชนิดต่างๆ อันนี้เป็นร้านปลาหมึกแห้งของแห้ง
ข้าวหน้าปลาแซลมอน
อันนั้นอะไรคะ มันคืออะไรคะ
เป็นแซลมอนเกล็ด
แซลมอน
แซลมอนเกล็ดเอาไว้โรยหน้าข้าว
และอันนี้อะไรคะพี่บอยดูให้หน่อย อ๋อ แซลมอนไว้โรยหน้าข้าว อันนี้ค่ะ มัน อ๋อ เป็นตุ๊กตาเฉยๆค่ะ ทารุมะ
ว่าเราอยากกินฮารุมะ
ทารุมะ เดี๋ยวเราไปประดิษฐ์กัน เดี๋ยวเรากลับบ้านไปประดิษฐ์ทารุมะ
หอยแห้งทะเลเหนือโอ้
หอยแห้ง อันนี้หอยแห้ง อ๋อ มันจะเป็นอาหารแปรรูปอะเนาะ เต็มไปด้วยอาหารแปรรูป เขาเริ่มปิดแล้วอะคนก็เลยเริ่มน้อย เขาจะไปเที่ยวกันที่อื่นแล้วเหรอมั้ง นี่ร้านอะไรคะ
เยี่ยมชมอาหาร
ก็เป็นอาหารแห้งเหมือนกันนะ
เชิญเยี่ยมชม
ร้านนี้ก็เหมือนเป็นร้านชื่อดังนะ คนต่อคิวรับประทานกัน แล้วก็มีตัว คุณลุงที่เป็นเชฟนี้อยู่ข้างหน้าด้วย
คนนี้เป็นคนเดียวกันกับคนนี้หรือเปล่า
เขาเป็นคนเดียวกันไหมลูก ใช่นะ คนเดียวกัน อ๋อ แสดงว่าดังด้วยนะร้านเนี้ย เป็นร้านซูชิ
ปลาหมึกยักษ์
นี่ปลาหมึกยืดเหมือนของบ้านเราเลยอะ
ร้านนี้คล้ายๆ
ใช่ของก็จะคล้ายๆกันเป็นของแห้งอย่างเงี้ย นี่ร้านอะไร นี่ก็โอ้โห นี่ก็คนต่อแถวกินเยอะนะคะพี่บอย อิชิดะโดริ
เป็นประเทศที่ชอบต่อแถว
เป็นประเทศที่ชอบต่อแถวเขาจัดระเบียบสังคมไงเนาะ
แบบนี้อ่ะ
อันนี้เป็นคำๆค่ะลูก เป็นซูชิ เป็นอุนิ อุนิคือหอยเม่นค่ะลูก ว้าว อันนี้ยืนกินค่ะพี่บอย โห อันนี้เลิศอ่ะ โอ้โห เป็นขาปูอะค่ะ เหมือนร้านที่เรากินเมื่อกี้แหละ โอ้โห นี่ปูทับทิมดูปู ขาปูจริงสิ ออเดอร์ เขาจะปิดแล้วแน่เลย อาริกาโต ดู กุ้งย่างนะคะ กุ้งของเขาตัวใหญ่มากเลยอะ กลับบ้านเราไปทำกันบ้างไหม เอาเลย โอเค อันนี้เป็นหอยเม่นที่เขาขายนะคะ นี่คือสดๆเลย เขาให้ซื้อแล้วก็กินหน้าร้านเลยนะคะ ไม่มีให้กลับไปเลยอ่ะ อันนี้เป็นปูตัวใหญ่ โอ้ยดูดิ เจ้าปูน้อย
เดี๋ยวมันออกมาแล้วมันก็มาหนีบแม่
อะไรนะ
เดี๋ยวมันออกมาแล้วมันก็เดินเดินแม่หนู
มาหนีแม่แล้วน้องหนงจะช่วยแม่ไหมคะ
เดี๋ยวมันหนีบหนู
อ้าวต้องช่วยกันสิ
มันจะหนีบหนูก่อนนะ
โอ้ อันนี้ตัวเล็กหน่อย
พอไป
โอ้หลายตัวเลยอ่ะ เป็นปูอลาสก้านะ ไปลูกเดี๋ยวเราไปดูนะ โอเค sorry sorry อันนี้เป็นหอยสดๆเลย เขาให้กินที่นี่เลยนะคะ ไปทับทิมไปดูร้านอื่นกัน นี่จะเป็นข้าวปลาไหลย่าง
แต่มันปิดแล้ว
เหรอ ปิดแล้วเหรอ พ่อเอาไหมอ่ะ เออ เนี่ยเป็นปลาไหลย่างอย่างนี้เลย เป็นร้านที่ขายเฉพาะปลาไหลย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู
เมื่อกี้พ่อกินปลาไหลด้วย
เมื่อกี้พ่อก็กินไปแล้วนี่ โห เป็นชิ้นใหญ่เลย 2,500 อันนี้ 1,800 ไม้หนึ่งก็จะประมาณ900 เยน ราคาเขาก็ใกล้เคียงกันนะ ไม่ได้หนีกว่ากันมาก
มีสารดาวด้วยชอบ
เหรอ นี่ดูพี่เขารับมีด มีดญี่ปุ่นนี่คือสุดยอดเลยนะลูก ถ้าคนทำอาหารเนี่ยเขาจะอยากได้เลยอะแต่ว่ามันแพง <laughs> นี่ถ้าเพื่อนๆมาที่ตลาดปลาเขามีขายมีดญี่ปุ่นด้วยนะคะ แม่ก็อยากได้เหมือนกันนะ
แต่
แต่กลับลำบากอะเพราะเราต้องขนขึ้นเครื่อง เขาเอาไว้แล่ปลาลูก โอ้เขาโชว์ด้วยด้านในเห็นไหม นี่เป็นร้านมีดนะคะ
กันไกลด้วย
อะไรนะคะ
กันไกลด้วย
อ๋อพี่เขาใช่เป็นไว้สำหรับทำอาหาร โอ้นี่หินลับมีด หินลับมีดเขาก็ขายอ่ะใช่ไหม
เห็นที่เขาเอา
ใช่ไหมเหมือนกัน ไปเดินดูกันทับทิมไปลูก อันนี้จะเป็นพวกของแช่แข็ง ปอเปี๊ยะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกผมพี่
ใช่ปอเปี๊ยะทอด น้องทับทิมจับเสื้อแม่ไว้นะลูก ซอยนี้ค่อนข้างที่จะจอแจนิดนึง ก็มีร้านซูชิร้าน แบบ มีเรื่อยๆเลยอะค่ะที่ซูชิ
อุ้ยป้า
มีอะไรนะคะ
มีสายพานด้วย
ซูชิสายพานเหรอลูก อันนี้เหรอ อ๋อ น้องนงเก่งจังน้องนงเห็นซูชิสายพานด้วยนะคะ นี่จะเป็นปลาเนื้อปลาอ๋อบ้านเขากินเนื้อปลาเป็นหลักอะเนาะ เป็นอะไรนะคะ
แต่มันปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วเหรอคะ
ใช่
ไม่ได้ปิดหรือเปล่า เขาขายข้างในแต่เขาขายสดๆไม่เป็นเล่นของพี่ลูก นี่เนื้อปลาเห็นไหม
เห็นปลาข้างบนด้วย
โอ้ร้านเนื้อปลาเขาน่าทานมากเลยดูสิ เป็นเขาขายเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะ เขาแล่ปลาหน้าสวยมากเลยอะ ไปดูร้านอื่นต่อ นี่ก็เริ่มปิดบ้างแล้ว นี่ร้านนี้ขายอะไรคะ ชาลูก โอ้มี green tea เนี่ย green tea นี่ก็เป็นขายแบบเหมือนปลาหน้าเขียงเป็นปลา เขียงปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะแล่เป็นชิ้นๆอย่างนี้ไว้ให้เรา นี่มีไข่ปลาด้วย ก็จะเป็นร้านอะไรอันนี้ นี่ร้านอาหารแห้ง
แมวจะอยู่ในคลองเหรอคะ
ไหนคะ
น่ากลัวมากเลย
ไหนคะ
แมวอันนั้นน่ะ
อ๋อ ของสตาฟไว้ค่ะ
น่ากลัวมาก
นั่นเขาต่อแถวให้ ไป นี่มาดูตรงนี้ลูก สองข้างทางก็จะเป็นร้าน อันนี้พ่ออ่านให้ฟังว่าเป็นร้านหอยแห้งเนี่ย หอยตลับอ่ะ อันนี้หอยไข่หอยเม่น โอ้เขาขายหอยแห้งกันอ่ะ
มันมีสารเลยค่ะแม่
ถึงถนนแล้วเดี๋ยวเราจะไปนะ นี่เขาขายของสด เห็นไหมของสด ก็จะมีโอ้โหหอยนางรมด้วย หอยอุนิด้วยรวมกัน นี่อันนี้เป็นๆเลยลูก อันนี้ ยังมีชีวิตอยู่โอ้ดูเสือลูกกุ้ง กุ้งลายเสือที่เขายังมีชีวิตเนี่ย
โทรศัพท์ ลงน้ำแล้วแม่หยิบไม่ได้ กุ้งมันชอบหยิบ
ถ่ายรูปกับกุ้งไหม รู้ไหมกุ้งภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไร
ไม่สี
เอบิ เอบิ
ทำไมมันชื่อเนาะเล็ก
ทับทิมเดี๋ยวของเขาหล่นนะลูก นี่เขามี
ไอติมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ candy เขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษอะไอภาษาจีนถังหูลู่อะ แล้วก็มีไอติมสตรอเบอรี่กินป่ะลูก600 เยน
ไอติมสตรอเบอรี่
อันเดียวกินด้วยกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรากินไม่หมด กินหมดหรือเปล่า
หมด
หมดนะโอเค พาเด็กๆมาหม่ำไอศครีมสตรอเบอรี่กันนะคะ อีอร่อยไหมลูก
อร่อยกินไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ร้านไอติมสตรอเบอรี่ตรงนั้นค่ะมีหลายอย่างเลยนะคะมีทั้งสมูทตี้ก็มีแล้วก็มีสตรอเบอรี่เสียบไม้อะค่ะที่เป็น candy อะค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปหาพี่บอยกันที่ร้าน ปูย่างค่ะปูย่างนะคะ ได้มาแล้วค่ะขาปู นี่ใหญ่ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวนะหาวิธีแงะก่อนมือใหม่นะคะ ได้
ปูกล้ามใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ย โอโอได้แล้วโอ้เลอะมือ กินซีฟู้ดต้องอย่ากลัวอุ้ยว่าจะเลอะนะคะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวก่อน
โดยมือ
วันนี้เราก็อิ่มกันมากแล้วนะคะเด็กๆอิ่มไหม คุณพ่ออิ่มไหม
ขาละ1,800อ่ะแล้วมัน่
ใช
มี10 ขา รวมกล้ามด้วย
ตกเท่าไหร่ ตกเท่าไหร่คะ
ขาละ 1,800
ขาละ 1,800ใช่ใช่ตัวปูอลาสก้าตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะประมาณราคาประมาณนั้นแหละ
10,000 18,000 อืม ยังไม่รว
วันนี้เราอิ่มมาก
มตัวนะ
ใช่เราอิ่มกันมากแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมตลาดtsukijiเท่านี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของ Mummymai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายสมาชิกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว กินไอติมอร่อยมากเลยเพื่อนๆอย่าลืมมาชิมนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ